Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะตะกอบอวยพรจ้า
อ้าวในวันเกิดของลูกอ้อย
เอาดู
หรือย่าอ้อยของโดนัทคุกกี้
อืม
จงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เก็บไข้ได้ป่วย รวยรวยรวย
อย่าได้หลงหลงลืมลืม
อ่า สาธุ
จ้าจ้า
อ้าวโดนัทโดนัทอวยพรอวยพร
อ่าเดี๋ยวนั้นอวยพรคุกกี้ก่อนคุกกี้
เอาคุกกี้ว่าไง ขอให้อะไร
ขอให้รวยๆมีเงินสิบสองล้านบาท
จ้า
เอออะโดนัท
จ้า
ขอให้อายุยืนยาว
จ้าทุกขอบคุณคร
เอั
บพอนั้นก็
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
เออ จ้าพอนั้นก็ขอให้กลับไปหาคุณทุกคนนะคะ
เจ้า
ทุกคนในครอบครัวสา
โอ้
อ่าเป่าเป่า
เป่าคุกกี้หนึ่งสองสาม
เป่า หนึ่งสองเป่าสองเป่า
หนึ่งเป่าด้วยกันเลยหนึ่งสองโอ้
อ้าว
โห
เอา